มันต้องมีสูตรสิ ไม่มีสูตรมันจะอร่อยได้ไง
อร่อย
ไม่อร่อย มีสูตรสิ สูตรเด็ดด้วยนะ
ส้มตำมะละกอ ส้มตำมะละกอ ส้มตำ
อร่อย
อีกแล้วตอนนะคะ ได้ยังแก นี่นะคะ ยิ่งเยอะยิ่งอร่อย อีกนิดนึงก็โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ยิ่งเยอะยิ่งอร่อย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองปัตตานีค่ะ
วันนี้เรามาซื้ออะไรกันทุกคน
เราจะมา
ซื้อของนะคะ ที่มันเป็นวัตถุดิบที่จะไปทำส้มตำของเรานั่นเองค่ะ
เรามีแพลนไว้
มะละกออะไรแบบนั้น
ไปกันต่อ ป๋า งบเท่าไหร่ อันนี้คือธนาคารของเรานะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ พ่อครัวค่ะ พ่อครัวหัวป่านะคะ แม่มาทำอะไร มาซื้อมะละกอ แม่มาได้เป็นคนซื้อไหม เปล่า มายืนเฉยๆ
22 บาท
22 บาท ปริง ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มะละกอมาแล้วค่ะทุกคน
ไปค้ามาชอบของกินอย่างนี้
ตอนนี้นะคะ เรากำลังเลือกมะนาวกันค่ะ คนเลือกก็คือบีบอยแล้วทุกคน เชฟไทยแลนด์ซึ่ง หน้าเหมือนถั่วฝักยาวแล้วค่ะตอนนี้
ก็อันนี้ 10 บาท 20 20 อันนี้ 20 40 บาทเนี่ย
40 บาท และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ เต็มเต็มเต็มขนมจีน <laughs> 10 บาท ปิ้ง สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกแล้วก็คือปลาร้าค่ะ อันนี้ขาดไปได้ไหม ไม่ได้ เอามาเล็กพอ โชว์กุ้งแห้งหน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ซื้อวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไหนโชว์ โชว์ แล้วก็สถานีต่อไป ไปทำส้มตำ ไปกันต่อ
ไปกันเลย
ถึงทะเลแล้วทุกคน
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 9 นาฬิกาเช้าแล้วนะคะ ซึ่งพวกเราก็ยังไม่ได้ทานข้าวกันเลยขอพักไปรับประทานข้าวแป๊บนึงนะคะ มาเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาดูกินอะไร
นี่เรากินเป็น
เดี๋ยวบาย
ไหม
ข้าวไข่ดาวเนื้อเบอร์เกอร์ค่ะ
ของ
ของเมื่อคืน
อันนี้เหนียวไก่
อันนี้ตับไก
ใช่อันนี้ตับฟรี
่ เออเนี่ยเดี๋ยวเราทำส้มตำมันใช่ไหม เรามีสูตรมาจากทางบ้านด้วยแหละ
จะอร่อยหรอ
ไม่อร่อย
ส้มตำเขาไม่ค่ะเขาใส่มั่วๆนะแกเดี๋ยวมันออกมาอร่อย
ใช่
ใส่มั่วๆมันจะไม่อร่อย
เอง
ยิ่งเยอะยิ่งอร่อย
โอ้ยใครบอก
มันต้องมีสูตรเด็ดสิมันถึงจะอร่อย
ไม่มีสูตรอะอร่อย
มันไม่สูตรมันก็ทำได้ครั้งเดียวแหละ
ไม่มีสูตรอ่ะมันก็ไม่อร่อยสิ
ที่บ้านฉันนะ ทำไม่เคยมีสูตรอร่อยทุกรอบ
เออ
มันต้องมีสูตรสิไม่มีสูตรมันจะอร่อยได้ไง
บอกเลย อร่อยเชื่อฝีมือฉัน
ไม่อร่อยมีสูตรสิสูตรเด็ดด้วยนะเดี๋ยวเอามาด้วย
งั้นจานแกก็
งั้นท้าดวลกันไหมถ้าพวกเธอทำส้มตำแบบมีสูตรพวกฉันทำส้มตำแบบไม่มีสูตรแล้วมาดูกันว่าพวกไหนอร่อยกว่า
เอาสิ
ได้ไหม
มาลองดูกัน
น้องไหวนะป้า
มันแข็ง
ของเราไม่มีอะไรสูตรใช่ไหมเวลาเทน้ำปลาร้านะ
ทำหน้าแบบทำหน้าไร The Alice Master Chef Thailand ตอนส้มตำป๊อกป๊อก เชฟบีบอยและเชฟอาฮามัดเชฟนิสโตะและเชฟนิจะ
ส้มตำมะละกอส้มตำมะละกอส้มตำมะละกอส้มตำหยอกน้ำปลาอีกนิด
มาละ
บีบมะนาวอีกหน่อยปลาร้าตัวน้อยเอามาใส่ส้มตำปลาร้าตัวน้อยเอามาใส่ส้มตำ
คือกรรมการเองนะคะ จะเป็นคนที่ตัดสินทั้งสองทีม โดยให้แต่ละทีมเนี่ย ให้เวลาทำ10 นาที กลุ่มมีสูตรและกลุ่มไม่มีสูตรคิดว่าใครจะชนะ มาดูกัน
มีตำมีสูตรของเราอ่ะสูตรเด็ดแน่นอนชนะพวกนู้นแน่นอน
แน่นอนพี่บอย แน่นอน แน่นอนชนะอยู่แล้วเขามีสูตรของเรา
เอ ไปงั้นเริ่มทำมาดีกว่า
เอ๊ะสูตรอยู่ไหนนะ
แต่สูตรอยู่ไหนนะ อ๋อนี่ไง สูตรเนี่ยสูตรพีบอกมาจากบ้านเลยนะ มาเริ่มแรก
เดี๋ยวอะไรครับพี่บอย
ใส่พริกไปทั้งหมด4 เม็ด
ไปเลย
ทำ เขาบอกว่าใส่กระเทียม2กลีบด้วยนี่
กินได้ไหมเนาะ
รับรองอร่อยแน่นอน จากนั้นใส่ น้ำปลาร้า6ช้อนชา เรามีช้อนโต๊ะดีทำไงอ่ะ3ช้อนชาเมื่อกี้ช้อนโต๊ะนะ
ทำตัวนะ
3ช้อนชามา1ช้อนโต๊ะนี่ถ้า6ช้อนชาก็2ช้อนโต๊ะละมั้ง
จัดมา
นี่ นี่แซ่บแน่นอน แซ่บสเด็ด จากนั้นตัดขาไปเลย
น่ากลัวมาก
โอเค จากนั้น
สูตรเราอร่อย ที่สุดในโลก
ไปใส่มะละกอเลย สองกำมือใช่ไหม
สองกำมือ
โอ้
เอาแล้วมะเขือเทศอะแก
มันต้องเสด็จยังซี่ใส่เครื่องปรุงก่อน แล้วที่เราแค่ตกจากใส่กุ้งแห้งด้วยกุ้งแห้ง2 ช้อนชาไปเลย ทั่วทั่วทั่ว ใส่ข้าวคั่วด้วยแหละ
เชฟดีใช้มือหมดเลยนะคะทุกคน โอ้โหส้มตำถั่วฝักยาวไหมคะเนี่ย
สุดท้าย นี
โอ้โชว์ skill
่ มะเขือเทศ
อันเนี้ย
สุดท้ายแล้วสุดท้าย มะเขือเทศโอเคหนึ่งลูก
เนี่ย ถ้าเราเจอผลไม้นี้พวกแกต้องนั่งฟังนะ
ทำไมล่ะ
มะเขือเทศ
ว้าว Amazing
อ่านได้ไง
นี่เสร็จแล้วส้มตำของเรา
ขนาดได้กลิ่นก็อร่อยแล้ว
ใช่ไหมล่ะ
น่ากิน
ส้มตำบีสูตรพี่บอก
อร่อยแน่นอน
และถึงเวลาของทีมที่สองแล้วค่ะ ทีมหญิงหญิงแรงหญิงพลังหญิงเพื่อนหญิงพลังหญิง
ทีมชนะค่ะ
ค่ะก็ของเราก็อย่างที่บอกว่าไม่มีสูตรแกอยากได้พริกกี่เม็ดชอบเผ็ดเผ็ดไหม
เริ่มแรก ไม่มีสูตร ของเขาจะกี่เม็ดนะ
4 เม็ดของเราต้อง
สี่ของเราก็ต้องมากกว่าเขา
5 เม็ด
ถูกต้อง
มีขิงด้วย
ถูกต้องใส่ไปเลยเดี๋ยวตำให้
4 5เขาใส่กระเทียมเท่าไหร่
เราใส่ไปสัก
เยอะๆเลย
สามสองพอ
อันนี้
กระเทียมเยอะเดี๋ยวฝาด
ใส่นี้แล้วนะคะโอ้ยกระเทียมกระเทียม ออกจากครกค่ะเมื่อกี้ แล้วก็ของเรานะคะ ตอนนี้พริกกระเทียมแล้วใส่อะไรอีกแก
บอกมีออกมาหน่อยนิดนึง
อันนี้เสร็จแล้วก็เขาใส่อะไรวะ
อันนี้หรือเปล่าคือมือใหม่นะคะ
ใช่ใช่ใช่เขาน่าจะใส่น้ำตองเออ
มือใหม่ ถูกต้อง
นั่นแหละ
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำตาลปี๊บนะคะ ทุกคนเผื่อใครไม่รู้จักเนาะ
คนเสื้อขาวร้อนไหม ถามแค่นี้
คือขยับมาหน่อยไหม
ไม่ร้อนแรงเท่าส้มตำแล้วค่ะ
ใช่ค่ะนาทีนี้
ถูกต้องถ้าแม่ค้าค่ะ
อืม
แต่ของเราสูตรของเขาใส่มะเขือเทศทีหลังสูตรเราใส่ก่อน
โอเค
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 แล้วก็มะเขือเทศเสร็จ อะไรกันอุ้ยเราลืมวันนี้ไปได้ไงน้ำในตู้แล้วทำไม
อะไรก่อนนะ เขาบอกว่ายิ่งเยอะยิ่งอร่อยแต่ว่า
แล้วน้ำปลาอยู่ไหนคะน้ำปลา
น้ำปลา
น้ำปลา
เขาไม่อยู่น้ำปลาเมื่อกี้
ใส่ไปเลย
อีกแล้วมาตอนนะคะได้ยังแก
นี่นะคะ
เอาอีกไหม
ยิ่งเยอะยิ่งอร่อยอีกนิดนึงก็โอเค ไม่เป็นไรค่ะยิ่งเยอะยิ่งอร่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ของเขาไม่ได้ขยับอ่ะ เรียบร้อยนะคะ
ต้อง
แล้วถึงประมาณไหนแล้ว
ใส่ไปเลย ได้แล้วนะ นี่นะคะน้ำปลา
น้ำปลา
โอเค
น้ำปลา
น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลาโอ๊ยขอโทษ
ปลาร้าค่ะน้ำปลาโอเค
น้ำปลายังไม่
หลัง
เมื่อกี้กลุ่มเขามีสูตรแบบไม่ใส่น้ำปลาด้วยค่ะ
แก่อะ
ใส่น้ำปลาเข้าไปค่ะ โอเคแค่นี้แหละ
แล้วก็
แล้วก็อะไรต่อมะละกอ
ไม่เขาใส่อันนี้ก่อนเขาต้องตำอันนี้ให้มันแหลกนิดนึง
อ๋อเขาต้องทำอันนี้ก่อน ให้มันแหลกก่อน
นิดนึง
โอเค นั่นแหละถูกต้อง
เอาให้มันแหลกแหลกนิดนึงได้เอ้ยได้กลิ่นความอร่อยลืมใส่มะนาวได้ไงคะทุกคน
โอเค
ฉากนี้ต้องมาฉากนี้ต้องมา
ใส่ไป
ฉากเรียกน้ำตา ในตอนสุดท้าย
ใส่ไปเลยค่ะใส่ไปเลย
โอ้ยเผื่อหล่นอ่ะ
เอ้ย
ตักออกมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะคะเป็นสูตรค่ะเอ้ยเป็น
เมื่อกี้เราล้าง
ล้างแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ใส่มะละกอปะ
ใส่มะละกอได้แล้วนะคะขั้นตอนสุดท้ายมะละกอของเรานะคะผ่านการ เขาเรียกอะไร
พาสเจอไรส์เรียบร้อยค่ะ
หมักน้ำแข็ง
หมักน้ำแข็งเพื่ออะไร
เพื่อให้มะละกอของเราเนี่ยมีความกรอบ
ให้มันเกิดความกรอบค่ะ
แต่นิดนึงไม่แก่ได้แล้ว
อ่า
น่าหน่อยเช็ดมือหน่อย
ฟันกรรมการจะหักไหมคะถ้ามันกรอบเกิน
อ๋อคงจะแบบตัดออกอยู่แล้วค่ะได้นะคะได้ข่าวว่ายังไม่แก่เนาะยังไม่ใส่พันธุ์เนาะ
<laughs>
แล้วก็ถั่วคั่วค่ะ
เราเพิ่มใส่เลยหรือว่า
เอาใส่เลยใส่เลย โอเค อ่ะ รอดูความอร่อยได้เลยค่ะความแซ่บความปังมันอยู่ตรงนี้
อร่อยอ่ะแล้วอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะอยากกินอีกแล้วเนี่ย
อันนี้คือน้ำลายย้อยแล้ว เดี๋ยวฉากนี้ต้องมาฉากนี้ต้องมา
ของเขาเหมือนตำไทยมากของเราแบบมีความปลาร้ามากกว่า คือของเราเนี่ยเป็นคือเวลาตำเขาไม่ตำทีเยอะค่ะเขาแบบทีละนิดนิดแบบ
โอเคค่ะเรียบร้อย
ความอร่อย
คือเราจะลืมใส่กุ้งแห้ง
โรยด้านบน
โรยด้านบนดีกว่าเนาะ ไอ้นี่ก็ได้
นี่คือตำปลาร้าของเรานะคะ
มาดูหน้าตา
คือ
หน้าตาน่าทานเหมือน แม่ค้าเลยค่ะ
เฮ้ยโอเค
ต่อไปจะเป็นการชิมของคณะกรรมการ กรรมการอยู่ไหนวะ
กรรมการเปิดตัว เปิดตัวกรรมการนะคะ
จะไม่ทราบเลยว่าจานของส้มตำจะเป็นจานของทีมไหน โดยส้มตำจะมีทั้งสองจานวางอยู่ กรรมการจะเป็นผู้ตัดสิน เชิญครับ
กรรมการนะคะอุ้ย
คะแนนหน้าตาค่ะกรรมการหน้าตาอันไหน
หน้าตา
work กว่าอันไหน work กว่าคะแนนหน้าตา อันไหนดูน่ากินเวอร์
หน้าตา อุ้ยอันนี้มีกุ้งโรยโปะอุ้ยสวยแต่เดี๋ยวมาดูรสชาติอันนี้ก็สวย อันนี้จานของใครก็ไม่รู้ใช่ไหม ขอชิมก่อนนะ ทำไมกรรมการน่าเอ็นดูจังวะ เป็นตาแซ่บมาชิมอีกกันเลย โอ้แซ่บ
ว้าว เรามาดูกันนะคะว่า กรรมการจะตัดสินให้ทีมไหนเป็นทีมที่ชนะค่ะ
และรายการ ส้มตำป๊อกป๊อกขอประกาศรางวัล
ผู้ชนะได้แก่
ทีม บีบอยและอามัดค่ะ
ขอถามเคล็ดลับความอร่อยหน่อยค่ะ ว่าทำไมอ่ะรับก่อน
ความอร่อยของเราก็อยู่ที่สูตรไงล่ะครับ เรามีสูตรเนี่ยการทำส้มตำของเราก็จะแม่นยำทุกครั้ง อาหารก็จะออกมาอร่อยทุกครั้งนั่นเอง
ใช่แล้ว
แล้วเจอกัน EP ไหน
ก็ไม่รู้
EP เด็ด
เลิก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 